พี่โอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับโอ้เนี่ยบ้างโอ้โหขอบคุณมากอินดีมมาช่วยกันวันนี้อินดีมทำธุรกิจอะไรครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้อง อิบ
เป็นธุรกิจออนไลน์ครับ เหมือนเป็นธุรกิจการทำการตลาดทางออนไลน์
ครับ
ครับ เป็นแพลตฟอร์มประเภทหนึ่ง
ครับ
นะครับ ถ้ายกตัวอย่างก็คือเดี๋ยวจะมีเว็บไซต์ของเราเปิดขึ้นมาก็คือเห็นพี่ๆที่พิมพ์มาเยอะแยะเลยทำหลากหลายอาชีพ
ครับ
อืม
ต่อไปเนี่ยเรามีลูกค้ารองรับอยู่แล้ว เจ็ดหมื่น คน
ครับ
เราก็จะมีแพลตฟอร์มว่าสามารถนำร้านค้าใครเอาร้านค้ามาฝากเราได้
ครับ
อืม
แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีลูกค้ารองรับอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อเป็นช่อง
นี่
อืม
ทางในการพาคู่ค้ามาเจอผู้ขาย
อ่
ครับผม
ไอ้ผู้
า
ใช่ค่ะ
ขายมาเจอผู้ซื้อ
อินดีมก็สมาชิกที่ทำธุรกิจอินดีมมาสักพักหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะอยู่ได้
ทำอินดีมตอนนี้คือได้รับผลกระทบค่อนข้างที่จะน้อยสุดนะถ้าเกิดว่าได้ได้เปรียบเทียบกับแบบในหลายๆอาชีพเท่าที่เราได้คุยกับเขานะคะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าเราวางเป็นออนไลน์ตั้งแต่แรก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางทีเขากระทบจากงานประจำหรืออะไรของเขามาแต่ว่าของอินดีมก็คือไม่กระทบตอนนี้เขาก็เลยเติบโตขึ้นมา
ฮะ
อยู่บ้านก็ทำงานได้
ได้ ใช่ใช่
ฮะครับ
อยู่ที่บ้านก็ทำงานได้เลย
ใช่ค่ะ
ผมผมพูดในฐานะเป็นประธานอินดีมด้วย
ครับ
อืม
ฮะก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อในธุรกิจเครือข่ายมาเชื่อตรงที่ว่าต้องโอนเงินนี่แหละครับ
นะ
<laughs> พี่ก้องเป็นคนจ่ายเงินค่ะ
คือหมายถึง หมายถึงว่าเขาหมายถึงว่าเขา
อ๋อ
<laughs>
เขาสร้างรายได้จริงๆอ่ะก็คือตอนแรกก็บอกว่าไม่ใช่นะที่บอกว่ามาอวดกันเอารถสปอร์ตเอาของหรูๆมาไม่ใช่อันนี้เขาอวดกันคืออวดปลดหนี้กันนะฮะ
อืม
โอ
ใช
เพราะ
่
้
โปรเจกต์อินดีมคือโปรเจกต์ปลดหนี้
ช่วยเขาปลดหนี้ค่ะ
ฮะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเป็นคำถามที่ยอด้นิยม
โอ อืม
ธุรกิจถูกกฎหมายครับก็มีใบอนุญาตขายตรง
ถูกกฎหมายแน่นอน
มีใบอนุญาตทำธุรกิจเครือข่ายถูกต้อง
ค่ะ
อืม
สินค้ามีอย.ทุกตัวครับผม
ฮะ
อืม
เปิดมาแล้วสองปี
สอง
อืม
สองปีค่ะ
ปีฮะ
ฮะก็
อย่าง
ถือว่า
เป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันเพราะบางคนบาง
ครับ
ใช่
คนก็ชอบบางคนไม่ชอบ บางคนไม่รู้
แล้วแต่
อืม
แล้ว
อืม
บางคนก็แล้วแต่ก็
แต่จริตเนาะ
แล้วแต่จริตถูกต้อง
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่
ลองดูไม่เสียหายเอาจริงลองดู
เออแต่ผม
ใช่ค่ะ
อืม
ผูกพันมากนะน่ารักมากเลยทีมงานอินดีมทุกคนนะ
ครับ
เวลาไปเจอผมเองไปไปใต้ไปอีสานไปเหนือไปเห็นส่วนใหญ่คือเหมือนกับว่าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกัน
<laughs>
อืม
ให้เขาได้มีทางเลือก
ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วเราแต่ก็ดีแบบแบบไม่ชอบที่แบบคนมาอวดอวดรวยกันแต่นี่แบบว่ามาอวดกันไม่ใช่ว่ามาตั้งใจช่วยกันปลดหนี้แล้วก็ช่วยกันนะ
ให้เป็นครอบครัวกันจริงๆช่วยเหลือกันจริง
ผมว่าน่ารักผมว่าน่ารักคนที่ทำรายได้หลักหมื่นหลักแสน
ๆอืม
ต่อเดือนนะ
ค่ะ
ก็สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้แล้ว
เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกัน่นะ
ใช
ยิ่งในช่วงวิกฤตแบบนี้นะถ้าเราทำธุรกิจอื่นแล้วเราไม่สามารถออกไปทำงานได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
มันก็เป็นธุรกิจที่น่าเป็นทางเลือกอย่างหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกแล้วกันแล้วแต่จริตคนแต่ผมว่าหนึ่งคือธุรกิจตอนนี้ทำให้รู้แล้วว่าเนี่ยตอนนี้นะผมว่าเป็นยุคหนึ่งที่ทำให้รู้เลยว่าความเสี่ยงมันยังไง
ครับผม อืม
อืม
สำหรับพวกเรา เอส เอ็ม อี นะ
จริงๆอะ
อืม
เสี่ยง
ทุกๆทุกๆอาชีพแหละควรจะมีอาชีพรองรับด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวว่าแต่นักแสดงเองเลยเป็นนักแสดงเดียวก็ไม่รอดเหมือนกัน
ใช่
ก็ต้องมีอาชีพอื่นๆรองรับด้วยเช่นเดียวกัน
นี่ว่าสมัยนี้แบบการมีอาชีพเดียวเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก
ใช่
เออ
มีอาชีพที่สองที่สามอย่างน้อยมันก็ยังกระจายยังได้เงินหลาย
อืม แล้ว
เออ
ทาง
ยิ่งธุรกิจออนไลน์ตอนนี้มันบูมมากในระดับ
ใช่
ใช่ค่ะ
โลกเลยนะมันสามารถขายให้คนได้ทั่วโลกเลย
ผมว่าตอนนี้คือออนไลน์คือ
อืม
must เป็นสิ่งที่ต้องทำ
ต้องต้องเข้าถึงให้ได้
ต้องทำ
ใช่
ต้องเข้าถึงให้ได้
คือตอนนี้ถ้าความรู้ยังน้อยอยู่ก็ ต้องเติมความรู้
ต้องศึกษา
ครับ
ไปดูได้ที่ Mushroom Super Class นะฮะก็มีคลาสเรียนฟรีด้วย หรือถ้าอยากมาลองทำดูก็มาทำอินดีมฟรีด้วยสอนฟรี
สอนฟรีค่ะ
ฮะ
ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ได้ชอบธุรกิจแนวนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น
ฮะ
ครับ
แต่ว่ามีคนเคยบอกผมมาประโยคนึงผมก็รู้สึกเออโอเคนะเพราะเมื่อก่อนผมก็เรียนแบบจบมหาลัยจบจากต่างประเทศมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อหน้าอย่างนี้จบต้องเรียนนอกเหรอครับเนี่ย
ก็ไม่ไม่มองครับหน้าหน้าอย่างนี้จบทั้งนั้น
พูด
เฮ้ยพี่นี่สปอนเซอร์เรา
โทษโทษโทษ
ก็เขาเขาบอกผมมาอย่างหนึ่งว่าถ้าเราเราดูที่ผลลัพธ์ของการทำอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบแต่ถ้าเกิดผลลัพธ์มันใช่เราเลือกไปดูผลลัพธ์ดีกว่า
อืม
อ๋
อ๋
ครับ
อ่
อ
อครับ
าถูกต้อง
เย
เมื่อกี้แวบๆเห็นพี่ยศอินดีมพิมพ์มาว่าอะไรนะครับ
้
ขอสนับสนุนเพิ่มอีกสี่สายฮะ
สนับสนุนอีกสี่สายเดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าก็ได้เนาะ
อ่
ได้ครับ
หรือไม่ว่ารวมกับของพี่ก็ได้
า
เราก็ได้ทำบ่อยๆ
นะฮะ
ว้าว
พี่ยศนี่คือมนุษย์เงินล้านเบอร์หนึ่งของอินดีม
โอ
โอ้
ตอ้นแรกผมไม่เชื่อเขาได้เงินจากอินดีมไปแล้วยี่สิบสามล้าน
ยี่สิบสาม
สองปียี่สิบสามล้าน
ได้เดือนละล้านอ่ะ
ปลดหนี้ไปตั้งแต่ปีแรกๆปี
เออ
โอ้โห
แรกเลยใช่
แต่แต่ยังความเป็นอยู่ยังดีนะแต่ว่ายังแบบว่าแบบช่วยเหลือพวกเราว่า humble น่ารักน่ารักมากนี่คือแบบว่าบุคคลตัวอย่างที่ผมรู้ว่าอ๋อถ้าคนตั้งใจจะเป็นอย่างนี้จริงๆแต่เขา
ใช่
ครับ
ตั้งใจ
ใช่
ผม
จริงๆฮะเดี๋ยวพี่ยศเพิ่มให้อีกสี่สายพี่โอมจะทำไงนะ
อีกหนึ่งสาย
เห็นว่ามีคนโทรไม่ติดขออนุญาตพี่ก้องเป็นอย่างนี้ได้ไหมฮะว่าเดี๋ยวให้พี่ๆที่โทรไม่ติดคนไหนก็ตามที่สนใจธุรกิจอินดีมให้ลงชื่อกับเบอร์โทร แล้วก็ บัญชีธนาคารไว้เดี๋ยวอินดีมจะมีแอดมินที่ดูไลฟ์นี้อยู่
อ่า ฮะ
ครับขอยี่สิบคนแรกเราเราโอนเงินให้เลย
ฮะ
ครับคนละ หนึ่งพัน บาท
คนละหนึ่งพันบาท
โอ้ นี่ไงมีคนลงมาเต็มเลย
พิมพ์อินดีม
อ่า
เบอร์บัญชี
อ่า
เลขโทรศัพท์ยี่สิบสายแรกอินดีม
อ่า
ครับ
ยี่สิบข้อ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 ความแรกอืม
ให้ ข้อความแรก ที่รันในนี้อินดีมจะให้คนละ
ครับ
หนึ่งพัน บาทอินดีมมีเรื่องสนุกเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
โอ้
ครับ
มีข่าวดีเพิ่ม
ยังไง
ครับผมวางมาเลยครับ
ค่ะ
ครับก็เมื่อกี้จาก คนละพันเนาะยี่สิบคนเป็นคนละคนละ
ค่ะ
หนึ่งพัน สี่สิบคนให้สี่สิบคนสี่สิบสาย
โอ้โห
สี่สิบ
ค่ะ
สี่สิบคน
คน
สี่สิบคนที
เพราะว่าตอนนี้คอมเมนต์ของเรานะ
เป็นร้อยแล้ว
เยอะมาก
อินดีมอินดีม
พี่น็อต
คอมเมนต์เยอะมาก
อินดีมอินดีมมาเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นร้อยแล้ว
ทาง
ทำ
ล่ะ
ทำไมอินดีมถึง ทำอย่างนี้ครับ
อันนี้พี่ยศมาช่วยด้วยอยากช่วยเพิ่ม
ก็อยากอยากช่วยฮะก็ ใช่ครับ
พอเราพอเราเข้าใจนะเราเดินทางทั่วประเทศเราเห็นว่าเวลาคนไม่มีเป็นยังไงเ
เราเข้าใจ ใช่
ครับ
พราะคนส่วนใหญ่ที่มาอินดีมคือโปรเจกต์ปลดหนี้เขาเป็นหนี้กัน
ค่ะ
ครับ
ฮะ
อืม
เป็นหนี้
เงินก็
แล้วเราเห็นว่าคนที่กำลังหิวคนที่กำลังแบบเดือดร้อนจริงๆเขาเป็นยังไง
ครับ เงินก็ไม่ได้ไม่ก็จริงๆก็ไม่ได้เยอะสำหรับใครหลายๆคนแต่ก็เป็นความตั้งใจที่อินดีมตั้งใจจริง
อืม
ช่วยกันได้คนละนิด
ค่ะ
ๆฮะ
คนละหน่อยก็ช่วยกัน
อ่า
ครับ
อย่างเต็มที่
ทางพวกเราตั้งใจจริงๆก็จากการฝากไปยังสมาชิกอินดีมหน่อยนะฮะขอบคุณอินดีมทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ฝากอินดีมหน่อยเผื่อเป็นโอกาสทั้งตอนนี้คือมีคนหางานทำอยู่เผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกฝากหน่อยครับ
ค่ะ
ครับก็อินดีมก็เป็นธุรกิจประเภทหนึ่งนะครับอยากจะให้มองในในธุรกิจหลายๆประเภทมันก็มีทั้งในมุมที่ดีมุมไม่ดีนะครับแต่ในของบริษัทอินดีมเนี่ยก็พิสูจน์พิสูจน์ตัวเองมาสองปีแล้วนะครับแล้วก็มีคนที่ทำได้เห็นในระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็หลากหลายอาชีพที่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีรายได้เข้ามาอยากจะให้ให้พี่ๆลองมองครับว่า มันเป็นโอกาสหนึ่งแล้วกันครับอย่างน้อยเนี่ยลองไปศึกษาดูคือเราก็เป็นคนตรงๆก็คือว่าคือพวกเราบริหารกันตรงๆก็คือถ้าไม่ชอบดูแล้วไม่ชอบไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งกับเราเลยก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วรู้สึกว่ามันจะใช่เข้าไปศึกษาให้มากขึ้นแค่นั้นก็พอแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะในนี้ก็จะมีสมาชิกพี่ๆอินดีมอยู่หลาย ๆ ท่าน ติดต่อไปเลยครับ ก็คนเหล่านี้เนี่ยมั่นใจได้ว่าเป็นคนลักษณะเดียวกับทางพวกพวกเราอยู่แล้วนะครับก็ตรงไปตรง
อืม
ค่ะ
มานะครับผม
ครับ
ค่ะ
ทำไม่เป็นไม่ต้องกังวลเรามีคนสอน
เรา
ครับ
อ่า
ช่วย
เดี๋ยวเรา
คนสอนอยู่
คุณ
สอนให้
ค่ะ
ตรงนี้
คุณแนนนี่สวยด้วยสอนด้วย
อ่าคุณแดนนี่สอนอาชีพให้เลยจะได้มีอาชีพใหม่กันนะครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ ใช่ก็ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะให้กับคนไทยทุกๆคน
ครับ
ฮะ
อืมอ่ะ
ผมผมเองฐานะประธานอินดีมก็ยืนยันว่าตั้งใจ
อ่ะ
อืม
ทำสิ่งนี้จริงๆก็ต้อง
ครับ
ใช่
ขอบคุณคุณแนนนี่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ฮะ
ครับ
ยินดีค่ะ
ครับ
สี่สิบสายอินดีมนะฮะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ผมว่าตอนนี้เกินแล้วล่ะ
สี่สิบสายแรกใช่ไหม
ครับผม
ได้ค่ะ
จริงๆยี่สิบสายแต่พี่ยศให้อีกยี่สิบสายขอบคุณขอบคุณพี่ยศด้วยนะครับ
นะครับผม เพิ่มเป็นสี่สิบสาย ขอบคุณ
แต่ว่าวัน
ขอบคุณครับ
ครับ
นี้
ขอบคุณพี่ยศด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับวันนี้เป็นวันเกิดด้วยนะครับใจดีอุตส่าห์มาแจกแล้วเอาพวกเรา Happy Birthday กันหน่อย
อ้าว
เย
นะ
อ๋อ
ครับขอบคุณ
Happy Birthday พี่โอมนะ
้
ขอบคุณ
หนู
อุตส่าห์
พี่โอ
ชื่อ
มา
ครับขอบคุณนะครับ
โอมมากับแม่และมากับอินดีม
นะฮะ
ขอให้
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
รุ่งเรือง
ขอบคุณมาก
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่
โอ
ครับค้
ะ
อยากจะไปส่งอยากจะกอดแต่ว่า
รับ
social distancing
อืมโอ้
ขอบคุณนะคุณแอนนี่
นั่งคิดขนาดนั้นไม่เชื่อ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ